สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับนะครับของบักอื่นครับทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับผมแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับผมก็ได้ไปสำรวจใน YouTube ดูนะครับปรากฏว่ามีฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะครับผมได้เข้ามารับชมคลิปของบักอื่นนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้แล้วขอให้มีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมปีนี้เป็นปีหกสี่นะครับอีกอีกวันเดียวอีกคืนเดียวก็พรุ่งนี้ก็ปีหกห้านะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตาม ช่องบักอึกอยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะทำมาทำภารกิจนะครับผม ก็คือ มาหาเสบียงครับผมตอนนี้มีโอกาสได้กลับมาบ้านนอกนะครับผมเป็นจังหวัดลพบุรีนะครับผมจังหวัดบ้านเกิดนะครับผมก็เลยถือโอกาสมาดักมาดักมาลงข่ายครับดักปลานะครับผม ก็เดี๋ยวจะเราจะไปดักดักข่ายกันนะครับ นี่ครับผม จะเป็นข่ายห่างนะครับทุกคนครับ นี่น่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้วครับผมผมไม่ได้จับข่ายเลยนี่เป็น ครั้งแรกนะครับผมที่ได้มาจับข่ายนะครับก็ถือโอกาสนะครับผม ตอนเด็กๆตอนเด็กๆเคยมามาลงข่ายอยู่ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้มาแล้ว นี่ก็ <laughs> เนี่ยสิบกว่าปีแล้วครับเนี่ยเพิ่งจะมาลงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้กับแก้ม ของสำหรับเย็นนี้ไหมครับผม อ่านี่ข่ายก็นะครับ ห่างประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวน่าจะเป็นข่ายปลาปลาขาวปลานิลอะไรพวกนี้ครับผม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวไปดูเลยมาตามมาเลยครับ อันดับแรกก็จะหา หาเสาก่อนนะครับเสาเพื่อปักหลักนะครับผม นี่ครับแล้วก็ <laughs> มีไอ้ตัวนี้นะครับเอาไว้เอาไว้ขี่ ขี่ตอนลงน้ำนะครับผม อ่าอ่าเดี๋ยวเราเริ่มจากจุดนี้เลยว่าจุดนี้มีอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจุดนี้เลยเดี๋ยวเราจะยิงทางทางไหนดีทางนี้ดีกว่ามั้ย
ได้
อย่างเงี้ยนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะยิงข้ามไหมนะครับปุ๊บแล้วก็ไปนี่แหละ ไปเลย ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศเก่าๆนะครับผม เป็นบรรยากาศเก่าๆนะครับที่แต่ก่อนก็เคยได้มาทำแบบนี้นะครับผม ส่วนหลังๆวันนี้ก็ได้โตขึ้นก็ไปทำงานนะครับทำงานต่างจังหวัดนะครับผม ก็วันนี้มีโอกาส ก็ <laughs> ถือว่ามีโอกาสดีครับผมได้มารำลึกความหลังนะครับผมไปเดี๋ยวเราลงข่ายเลย นี่ครับ อุ้ยน้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย โคตรเย็นอะ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มกันจุดนี้เลย ให้น้ำเย็นอะถอดเกงก่อนได้ไหม อ่ะเดี๋ยวมัดตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม วันนี้ไม่ได้ตกหมึกนะครับ วันนี้ไม่ได้ตกหมึกนะครับมาดักปลาน้ำจืดแทนนะทุกคนนะ อือหือ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน เว้ย จะพันกันหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่าจะถอดเกงก่อนวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอานี่มา เอาเลย เดี๋ยวลงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนคุณหนาวอยู่ไหน โอ้ยหนาว โคตรหนาวอ่ะ โอ้ยมีเลอะด้วยเว้ย
ฮัลโหลค่ะ ค่ะร้านปรินเตอร์ค่ะ ปิดค่ะพี่ร้านเปิดวันที่สองอะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ลงมาข้างล่างนะครับน้ำค่อนข้างลึกทุกคน ดีนะมีกระติกขี่ครับผม กันจะได้ไหม ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรนะ ติดปะเหมือนติดอะไรตึงๆ <laughs> วันนี้มาที่คลองใต้บ้านนะครับทุกคนครับ เป็นคลองของสาธารณะ เอาละ
ได้ไหมได้อยู่ไหม
ได้พอเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ก่อน ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ ห้าชั่วโมงอะเนอะ
ห้าชั่วโมงก็
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สี่ห้าโมงสี่ห้าโมงเย็นก็มาอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้ สิบโมงละ
สิบโมงตอนนี้สิบโมงก็สิบเอ็ดเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามอ่ะสักบ่ายสามก็ได้ห้าชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวบ่ายสามมาดูกัน
อ่า
เดี๋ยวบ่ายสามเราจะมากู้นะครับผม ขอให้โดน ไอปลาเลยดิปลานิลก็ได้ ปลานิล ปลาขาวปลานิลก็ได้ครับ แต่ที่นี่มันจะอร่อยอยู่แล้วครับมันเป็นปลาธรรมชาติทุกคนครับ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับ เป็นปลาธรรมชาติคือมันก็จะรสชาติมันจะดีอยู่แล้ว แต่ปลาซักเกอร์ไม่เอานะปลาดูดไม่เอานะ
กินได้นะ
กินไหม กินเหรอ
ไม่ก็เห็นเขากินกันไง
ผมไม่กินแล้ว ไม่กล้ากิน
ทำลาบทำอะไร
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูค่อยมากู้ โอเคเดี๋ยวห้าชั่วโมงเจอกันทุกคนบาย บาย สี่ชั่วโมงครับหลังจากที่เรามาดักตอนแรกครับเดี๋ยวเราจะลงไปลุ้นกัน ไปมีมีใครบ้างครับที่ลงวันนี้
มีผมผมตอสครับ
ตอด ตอดอะไรฉายาอะไร
ตอสใช้
มีปะ
ตอสช้างอย่างครับ
ตอดช้างหยางอันนี้ใครครับ
ผมเขียวครับ
เขียว เขียวนะ
ครับ
ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับได้ตัวไหมครับ นี่ ผ่านไปประมาณสี่ชั่วโมงได้ครับผม อันนี้เราแค่มาดูเฉยๆนะไม่ไม่ได้กู้นะ
มามามาดูก่อนครับเพิ่งเพิ่งดักไปครับ
เออ เอา ไป
เฮ้ยเขาขุดตรงเนี้ย
อือ
เฮ้ยลึกครับ
ลึกลึกนะลึกท่วมหัวนะ ติดไหมท่าน ดูเทท่าทีได้ติดไหม
เดี๋ยวไปมึงยืนขาสูงๆสิ
ออกมาดิ
กูรออันนี้
<laughs> ติดไหมไม่มีไหมนะไม่มีมั้ง
เดี๋ยวรอส่งก่อนพี่
อ้าวไป
มึงอยู่สูงสูงสิ
นี่ดูยกขึ้นเลย เฮ้ยไม่เห็นมีเลยมั้ยตอนยกให้ได้ เออ
ข่ายมันไอ้
ยกไว้ยกไว้ มีไหมไหมเขียวมีปะ
ไม่มีครับ
เงียบเลยเหรอ
ครับ
อือหือยกให้สุดยังนะ <laughs> ตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางยังไม่ยังไม่มีนะครับทุกคน ยกขึ้นนี่ยกยกนั่นดู เฮ้ยปลาไปไหนหมดวะ <laughs> มีไหม ไม่มีเลยมั้ง
ไม่มี
อือ
เดี๋ยวต้อง
ไม่มีเลยนะ
ครับ
สกงสกเกอร์ก็ไม่มีเลย
พี่แต่ว่าพูดถึงปลามันออกช่วงสี่โมงนะพี่
ปลาออกสี่โมง
ประมาณสี่ไอ้เขียวตอนไหนวะตอนตอนเช้ากับตอนเย็นนะแต่แต่ตอนเย็นประมาณสี่โมง
โอ้โหไม่มีจริงๆเว้ย เงียบเลยอะ เดี๋ยวลองยกสุดๆนะ เอ้ยไม่มีจริง ไม่โดนเลยครับรอบนี้
ถ้ามีถึงกระตุกแล้ว
อืมไป เย็นๆเข้ามาดูใหม่อีกทีนึง
พี่ท้องดักแค่เส้นเดียวดิ
<laughs>
เส้นเดียวเลยพี่
เป็นเดียวพอ ดักอะไรเยอะ
ผมบอกว่าพี่ดักสองสองสามข่ายดู
เดี๋ยวผมหลงว่าดักไฟไปเอง
เอาละครับสรุปว่า <laughs> ยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึง
พี่ตอนเย็นชัวร์แน่นอนพี่
ตอนเย็นได้แน่นอนนะ
ปลาออกแน่นอนพี่ตอนเย็น
ตอนเย็นมาไหมเนี่ย
มาพี่ เดี๋ยวมามึง ไม่ใช่เมานะมึง
ไปเรากลับก่อน
ก็ได้ผมหลงว่าพี่ทองจะดักเป็นไปว่าเป็นเป็นไปว่า เออ
ลึกไปเฮ้ยตรงนี้
พี่แต่ตอนเย็นแน่นอนเลยแหละพี่
ตอนเย็นมีนะ
แน่แน่นอนครับ
ไอ้นอนแล้วไม่ล้มลงนก เป็นตะคริว
ไปกลับก่อนกันนะ
ไปถังยาง
เห็นตาชี่
ระวังเหยียบหอย
ต่อไปถึงอย่าง
โอเค
หอย
พี่ทองน่าจะดักเยอะๆพี่
ไม่มีขายมีอันเดียว
ตอนแรกผมไปผมผมไปกับตะควนนะพี่
ทำไม มีเยอะ
โอ้ตะควนดักหลายหลายจุดนะพี่
สองเริ่ม
อ่านะครับก็ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับทุกคนจากที่ตอนแรกประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองเรามายามยามข่ายทีนึงแล้วปรากฏว่าไม่มีตัวเลยครับทุกคนครับ นี่รอบตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วเดี๋ยวผมกู้กลับเลยดีกว่าได้ไม่ได้ก็ช่างมันถือว่าเรามาเอาบรรยากาศนะครับผมไป เราตอนนี้ก็เริ่มลิ้นลิ้นเริ่มรัวแล้วครับทุกคนครับเพราะก่อนก่อนที่จะมานี่ก็มีการสังสรรค์ไปนิดนิดหน่อยนะครับเป็นการสังสรรค์ช่วงเทศกาลส่งส่งปีใหม่นะครับผม
ส่งปีใหม่
ส่งท้ายส่งท้ายปีเก่านะครับ <laughs> ส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่นะครับทุกคนครับโอ้ยมีปลาผุดด้วยทุกคน
เฮ้ย
เดี๋ยวเรากู้กลับเลยครับ แต่เราจะกู้กลับเลยเราไม่รอแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับชลบุรีครับแต่เช้าเดี๋ยวเรากู้ตอนเย็นเลย ได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็คือถือว่าอย่างที่ผมบอกมาเอาบรรยากาศแค่นั้นเองครับผมอืมไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกู้คือผมจะยืนอยู่ข้างบนนี่แหละ ผมจะไม่ลงน้ำแล้วเพราะว่ามาเย็นลงมาทิ้งแล้วอ่ะเดี๋ยวฝากโทรศัพท์กันครับ อืมเดี๋ยวจะดึงมาเลย เดี๋ยวดึงให้หลักหลักฝั่งนู้นหลุดเลยครับ เดี๋ยวดึงเลยนะไม่ต้องแบบไม่ต้องไปละไม่ต้องไม่ต้องลงน้ำฮะ
ปลาใหญ่มันจะหลุดหรือเปล่าปลาใหญ่มันจะหลุดหรือเปล่า
ฮะ ไม่หลุดถ้ามันติดแล้วไม่หลุดละ
หรือ
อ่ะเดี๋ยวดึงตรงนี้แหละ <laughs> นี่นี่คือการกู้ครับผม นี่คือการกู้ข่ายนะครับผม
อ๋อ
รู้สึกว่าจะเบาๆไม่น่ามีทุกคน
<laughs>
ไม่น่ามีนะ เบามากเลยนะ อืมเมื่อเช้าเห็นมีคนมาดักอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าใครครับดัก ดักตัดหน้าเราตรงนั้นทิ้งละเมื่อเช้านี้ อืมเอ้า อ่ะแล้วเก็บขาเก็บตรงนี้แหละผมอะ เดี๋ยวดึงให้หลุดก่อน นี่ครับผม ดึงให้ฝั่งนู้นหลุด ไม่น่ามีเว้ย เฮ้ยแน่นยังวะ
ฝั่งนู้นนั่นยังไงอะ
โอ้โหทุกคนโล่งเลยครับ
โอ้โห
โล่งเลยนะ นี่จะหลุดป่าวะเนี่ย เก็บไงวะเนี่ยลืมแล้วเนี่ย เดินเดินทางนู้น เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วเออเอามา เอานะครับ ลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่าเรามาเอาบรรยากาศอืม อืมเดี๋ยวค่อยๆดึงมานะครับค่อยๆลุ้น ค่อยลุ้นที่น้ำนู่น มีแต่ใบไม้ ไม่มีตัวเลยครับ <laughs> แต่ก็หนักๆอยู่นะข้างกลางอ่ะ
เฮ้ย
ไม่น่าใช่หรอกมั้ง <laughs> ไม่น่าใช่หรอก อ่ะค่อยๆดึงมา สักตัวนึงก็ยังดีไหม มีแต่ใบไม้นะ
เป็นกำลังใจนะ
เออ
หรือไม่ก็ดักไม่เป็น
แต่เงียบๆนะ มันไม่ไม่ตึงไม่ไม่ตอดไม่อะไรเลย น่าจะไม่ได้หรอมั้งไม่เป็นไรแล้ว <laughs> เอ๊ะแต่หนักๆอยู่นะ
หนักกิ่งไม้หรือเปล่า
เออหนักกิ่งไม้เหรอวะ เงียบนะครับทุกคนครับ เงียบนะ นี่คือการกู้ข่ายนะครับทุกคนครับสำหรับใครที่ขี้เกียจลงน้ำหรือว่าหนาวนะครับผม เราสามารถยืนกู้ข้างบนนี้ได้เลยทุกคนครับ นี่ครับยืนกู้แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ดึงให้อีกฝั่งหนึ่งหลุดแค่นี้ครับ ส่วนเลอะไอ้พวกเลอะที่ติดเนี่ยเดี๋ยวไปให้ตะควนเก็บ ตะควนก็ออกเราเอาแค่นี้พอ ถือว่ามาเอาประสบการณ์ ไม่น่ามีครับทุกคนครับ เงียบจังเลยนะ โล่งๆเลยนะเฮ้ยน่าจะติดบ้างนะพูดถึงอะ ไม่ติดเลยอะ
สุดท้ายแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวก็น่าจะไม่มีนะครับถือว่ามาเอาบรรยากาศ
มันไม่มีอะไรถ่วงใต้นี้หรือเปล่า
อืมติดแต่ไม้นะทุกคนครับไม่เป็นไร โอเค ถือว่าเราวันนี้ไม่หมานะครับทุกคนครับก็ไม่เป็นไร นะครับไม่มีครับผมสรุปว่าไม่มีโอเคครับไม่มีครับผมโอเค
ฉัน
ครับผมก็สรุปผลงานวันนี้นะครับที่เรามาดักลงข่ายนะครับตั้งแต่เช้าก็สรุปผลงานก็ไม่ได้ตัวสักตัวนะครับทุกคนครับ ไม่รู้เพราะเหตุใดนะครับผมอาจจะเป็นข่ายมันตาใหญ่หรือเปล่านั้นทุกคนนะ ใครที่รู้ครับช่วยบอกหน่อยครับมันตาใหญ่มั้งเพราะว่าเราเราดักที่คลอง อืมเราดักที่คลองครับคลองข้างล่างนะครับเป็นคลองยาวครับเป็นคลองสาธารณะทุกคน ปรากฏมันน่าจะติดบ้างอะแต่ไม่รู้เป็นไรมันคงไม่ติดสงสัยทำทำบาปไม่ขึ้นทุกคนนะอืมก็ไม่เป็นไรครับ ก็คลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมส่วนสำหรับคนที่รับชมหรือกดติดตามครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับมีความสุขใน ในในปีนี้แล้วก็ปีนี้มีมีความสุขเท่านี้ส่วนปีหน้าคือพรุ่งนี้ขอให้มีความสุข มากกว่าเท่านี้สักสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าทุกคนครับอืมก็หลังหลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนคนที่ยังไม่ไม่เคยติดตามนะครับขอฝากให้เป็นกำลังใจให้ผมช่วยกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับติคำติคำชมได้หมดครับทุกคนผมน้อมรับเต็มที่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับปีหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย